เขาไม่คุยด้วยบิ๊กป้อมอยากเจรจาเย้ยสิบสี่ตุลามาไม่เยอะ <laughs> นะครับอาทิตย์ที่แล้วมีนักข่าวไปถามบิ๊กป้อมไงว่าเนี่ยพลเอกประวิตรคนจะมาเป็นล้านนึงเลยนะฝั่งนู้นเขาบอกอ่ะล้านเดียวม้วนเดียวจบล้านหนึ่งม้วนเดียวจบบิ๊กป้อมถึงเฮ้อนะคุณผู้ชมครับเฮ้อตกใจนะครับ ตกใจ ล่าสุดเนี่ยนะครับพลเอกประวิตรตอบคำถามนักข่าวบอกว่าการชุมนุมของ กลุ่มประชาชนที่เรียกตัวเองว่าคณะราษฎรที่บอกว่าจะชุมนุมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วก็จะเคลื่อนขบวนมาที่ทำเนียบ ในช่วงเย็นเนี่ยบอกว่าเราก็เตรียมการเอาไว้แล้ว ผู้สื่อข่าวถามว่าได้พูดคุยเบื้องต้นกับผู้ชุมนุมบ้างหรือไม่ พลเอกประวิตรก็บอกว่าผมก็อยากคุยกับเขา แต่เขาไม่คุยด้วย <laughs> ประโยคนี้แหละที่สื่อเอาไปเล่นเป็นโค้ดหรือว่าคำพูดของพลเอกประวิตรไอ้เราก็อยากคุยกับเขานะแต่เขาไม่คุยกับบิ๊กป้อมไงบิ๊กป้อมบอกเขาไม่อยากจะคุยด้วย เมื่อถามว่าเบื้องต้นจะไม่ให้ผู้ชุมนุมเข้าใกล้ทำเนียบใช่หรือเปล่า ส่วนการดำเนินการอย่างไรพลเอกประวิตรก็บอกว่าเราประเมิน เราประเมินว่าก็คงเหมือนเดิมและทุกอย่างต้องทำตามกฎหมาย ผู้สื่อข่าวถามว่าฝ่ายความมั่นคงมีความกังวลต่อการชุมนุมในครั้งนี้ในเรื่องใดบ้าง พลเอกประวิตรก็บอกว่าไม่กังวล เราก็อยากจะคุยกับเขาอยากทำความเข้าใจและคิดว่าครั้งนี้ผู้ชุมนุมคงจะมาไม่มากเห็นไหม บอกว่าครั้งนี้คงจะมาไม่มาก โดยเป็นการกะเกณฑ์เอาตามที่ฟังจากกระแส แต่ก็ไม่ได้ประเมินนะว่าจะมาจำนวนเท่าไหร่เพราะจะไปรู้ใจเขาได้อย่างไร ทั้งนี้คิดว่าเอาอยู่เพราะเขาก็มีทั้งสองฝ่ายเมื่อถามว่า เน้นย้ำให้ดูแลการชุมนุมในครั้งนี้อย่างไรพลเอกประวิตรก็บอกว่าให้ดูแลเรื่องของความเรียบร้อยอย่าให้มีการปะทะกันเด็ดขาดก็ผมแจ้งให้ทราบนะครับวันที่สิบสี่ตุลาคมจะมีขบวนรถเสด็จพระราชดำเนินของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปที่พระบรมมหาราชวังซึ่งจะผ่านที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยก็จะมีคนจำนวนหนึ่งเนี่ย ไปรับส่งเสด็จ นะครับเขาก็ประกาศนัดแนะกันทางโซเชียลมีเดียเรียบร้อยอีกกลุ่มหนึ่งก็จะไปชุมนุมกันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยพลเอกประวิตรก็บอกว่า ป้องกันไม่ให้มีการปะทะกันอย่างเด็ดขาดนะครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ